สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันนี้แล้วตอนเย็น เอ่อ วันนี้ได้รับ รายงานว่ามีรังตอรังหนึ่งอยู่ในไร่ลำไยเขาเอ่อลูกน้องมาฉีดยาฆ่าหญ้าโดนต่อยไป ต้องมาเอาออกครับ บอกเขาแล้ว เขาบอกว่าให้มาเอาออกได้เลย ก็เดี๋ยวเราไปดูรังตอกัน ก็ต้องรอให้มืดก่อนนะครับ เข้าใกล้หลังไม่ได้เลย อยู่กับพื้นเลยครับ มันไม่ได้ห้อยอยู่ แล้วก็มันก็จะหมกหมกอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นเขาพระนะครับ เขาลูกนี้จะเป็นเขาพระที่มีเจดีย์เนี่ยส่องส่องเจดีย์เนี่ย เป็นเขาพระนะครับ อ่า หลังที่ว่าผมตีผึ้งน้ำแปดขวดนะครับ อ่า อันนู้นด้านหลังนู้นจะเป็น เอ่อ เขื่อนบนเขาพระครับ เขื่อนเป็ดจะเป็นฝาย เป็นเขื่อนเลยแหละ เป็นเขื่อน ครับ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงฝ่าๆหน่อยเองแล้ว เดี๋ยวเราก็ มาดูกันนะครับ ครับ ก็จะบินเข้าบินออกตลอดเวลาเลยนะครับ เนี่ย ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลย แต่ว่าเขาจะอยู่ข้างใน นะครับ บินออกไปแล้ว บินออกไปแล้ว ครับ ครับ บินมาแล้ว บินมาแล้ว ครับ เขาก็จะเลาะ เลาะ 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 เข้ารูเขา บินมาแล้วครับ สองตัว สองตัว บินออกไปตัวแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห ปัญหาอยู่ ตรงปากรูมันนี่แหละครับ <laughs> ปากรูมันนี่แหละ จะเอายังไงเนี่ย อืม ต้องรอให้มืดก่อนนะครับ
ออกไปนู่นแล้ว โอ้ไปนู่นเลย
นี่นะครับ นะครับ โอ้โห บินออกเป็นสายเลยนะครับ เพื่อนๆ นะครับ บินเข้ามาแล้ว บินเข้ามาแล้ว โอ้โห คาบมาเต็มปากเต็มคำเลยครับ โอ้โหคาบ อะไรต่ออะไรมาเต็มปากเต็มคำเลยโอ้บินไปนู่นแล้วครับบินไปนู่นแล้วลิฟต์นู่นแล้ว ครับบินออกไปอีกแล้วอืม เอาบินเข้ามาแล้วครับโอ้บินออกไปแล้วครับบินออกไปแล้วครับโอ้โหกระจายกระจัดเลยเนี่ย ตัวเยอะน่าดูเลยนะครับนี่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  ครับ บินลิบตาเลยนี่ครับนี่ครับ ดูนะครับเพื่อนดูเอา เพื่อนๆดูเอานะครับ ดูเขาบินขึ้นบินเข้าบินออกดีฟ้า
ตรวจทางเรียบ
บินมาอีกแล้วครับไหมครับนั่นบินมาอีกแล้วครับ
ว้า ว้า
นี่ก็ขณะนี้เวลากี่โมงแล้วพันเอส ช่วยบอกเวลาหน่อยครับ
หกโมง
ก็น่าจะเกือบหกโมงแหละ
ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบสามครับ
อ่าห้าโมงสี่สิบสามครับ
ใกล้มืด ครับผม ก็ใกล้จะได้เวลาแล้วนะครับผมผ่านทนก็ได้จ่อที่ปากรูแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ชมกันเลยนะครับผม ภารกิจเริ่มครับ จุกไว้ยัง
ถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อ
ดังอะไร
นั่นแหละตัวมัน แตกแล้ว จับจับไปดู
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอย่างอย่างงัดอย่างงัด
ไม่ได้งัดไม่ได้งัด
พยายามอย่างงัด มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน
ครับผมเดี๋ยวไปดูหลังเลยนะครับ มันจะอยู่นี่นะ เห็นครับ นี่ครับ อยู่จอๆนะครับผมตอนนี้กำลังน็อกอยู่นะครับ ต่อกำลัง แตกอยู่นะครับตัวกำลังอยู่ในนี้นะครับ นี่ครับ ฟังเสียงครับผมเดี๋ยวให้ฟังเสียงใกล้ๆนะครับ เห็นครับได้ยินเสียงไหมครับผม
เสียงแรงมากเลยอะ
มันกำลังตื่นอยู่นะครับ
เมื่อกี้ผ่านโทนสะดุ้งเลยอะ
<laughs> ถอยกลูเลยผ่านทุน
อืมปล่อยสิไม่ได้หรอก
ต้องค่อยๆแต่งนะครับผม พอรังมันเทินอยู่ เกือบติดดินเลยนะครับ ต้องค่อย คีบกิ่งไม้ออกก่อนนะครับ
พยายามอย่างงัดตั้งสิ้นนะ
เดี๋ยวเราให้ผ่านโทนแต่งกิ่งไปก่อนนะครับเพราะว่าเรา มือไม่ถนัดนะครับผม ต้องให้ตัวนิ่งสนิทก่อนนะครับผม เกือบรอบหลังแล้วนะครับ ทำให้พานโทนค่อยๆแต่งกิ่งไปนะ ไกลรอบหลังแล้วครับผม เหลืออีกหน่อยนึง เอาค่อยๆดึงดิพี่
กระโดดแล้ว
<laughs> บอกเตรียมกระโดดด้วย <laughs> แล้วคนถือกล้องถือไฟจะอยู่เลย <laughs> เออ ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย <laughs> ต่อหัวเสือ เสียงใกล้เบาแล้วนะครับผม
หมอมันเบาๆไงวะ
<laughs> ไม่เบาที่พี่ยังเทิร์นอยู่อะ เทิร์นอยู่ใต้นั่นนั่นค้ำอยู่สองกิ่ง มีกิ่งค้ำอยู่ข้างล่างค้ำรังอยู่สองกิ่งครับ หลังมันลอยอยู่กับพื้นไม่ได้ติดพื้นครับเกือบติดนะครับ ให้พรโทนค่อยๆแต่งไปนะ เบาๆ ใจเย็นๆ <laughs> เสียว
อย่าเย็นตุ๊บแล้วเนี่ย
นี่ดูหน้าดูหน้าตาดูหน้าตาพานโทนนี่ จริงจังนะครับ งานบ้านจริงจังงี้เปล่าไม่รู้
จะจริงจังแบบนี้แหละ
นี่ นี่ครับ เป็นเป็นพานแล้วก็ต้องเป็นชาวสวนด้วยครับ เนี่ยกรรไกรตัดกิ่งแต่งกิ่งครับ เสียงเริ่มเบาเรื่อยเบาเบาเหลือทีนี้ทีนี้ข้าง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 นี้อย่าโยกอย่าโยก นี่นี่นี่ข้างล่างนี้สองกิ่งนี่ นี่นี่นี่สองกิ่งข้างด้านนี้ด้านนี้เข้าด้านนี้ ที่ด้านนี้ด้านนี้ ต้องมาด้านนี้อย่าโยกนะเดี๋ยวล้างแตก
ไว้ลูกปิดไว้ลูก
มาเอาเอามานี่เอาไกลมานี่
เดี๋ยวนะ
มา เอาพี่ตัดไม่ได้
หลุดหลุดป่ะ นี่นี่นี่อันนึงนี่อันนึง นี่นี่นี่ โอ้ มาดู ดูมึงมองไม่เห็น คนดึงกูมองเห็น
ไอ้กิ่งไหน อ๋อแล้วกิ่งใหญ่นี่กิ่งนึง มามาด้านนี้ด้านนี้ ต้องช่วยกันนะครับคนละมือคนละไม้คนละมือ มานี่กิ่งใหญ่
ตัดให้ติดดิ ยังติดกิ่งอยู่นั่น ยังติดกิ่งอยู่
ไหนกิ่งไหน กิ่งไหน
โอ้บอกเบาดิ
เอาสำลีจุกไว้ก่อนพี่เอาไม้ออก
ไม้ออก
พี่ดึงไม้ออกนี่ เออ นี่ ลอยแล้วครับผม นี่โชว์หน่อย
นี่ครับ
<laughs>
นี่ครับ
นั่น สวยครับผม นี่ งามครับ หลังพอได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปแกะกันข้างนอกเลยนะครับให้ตัวนอนนิ่งกันนี่
ไหนครับ
สักนิดนึงนะครับผม นี่
ไป
ไปครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผม
เอสเอสขวดน้ำมันอยู่ฝั่งนู้นนู่น
ผมมาติดดับนี้ก่อนผม
ดับให้สนิทนะ ไม่ลามหอยจุ้งนะ
นี่ นะฮะดูคนพี่เลนคนพี่เลนดูคนพี่เลนเขาเรียกพี่เลนนะถลน <laughs> อยากให้หลุดออกมาจริงๆ <laughs> นี่ดู
ต่อจ๋า
นี่
ต่อจ๋า
ดูดู
รักนะจุ๊บจุ๊บ
นี่
อืม แต่มันรู้
นี่
<laughs>
โดนตัวหนึ่งนะไม่รักแล้วนะ
ขยับดู
นี่นี่
<laughs> นั่งรอครับ
รอเสียงอีกหน่อยครับผม
อ่าแบบเนี้ย ถ้าเราแกะตัวอ่อนเราได้แค่โหลเดียวนะ แต่ถ้าเราไว้ยกหลังนี่พันห้าน่าจะโอเคอยู่นะหลังเนี้ย
อืมสมบูรณ์
เพราะว่าสภาพสวยเนี่ยคือไปถึงปุ๊บไปทาชะแลกก่อนเลย ตัวออกไปหมดแล้วก็พอทาชะแลกเสร็จก็
อืม
เออ เอาตากไว้ ให้ตัวมันเน่าเอง แต่มันก็จะมีกลิ่นนั่นแหละ เนาะ
มีมีกิน
เออมันก็จะมีกลิ่น ครับเดี๋ยวเรามาดูรอบๆรังกันเอาพันเอสลบก่อน ขออัปเดตรอบๆรังก่อน นี่นะครับ รังต่อ ต่อหัวเสือนะครับ นี่ครับรังนี้แหละที่ต่อยคนงาน นะครับ พาเดินดูรอบๆรังเลย นี่ครับ ตัดออกมาอย่างละมุนละม่อมที่สุดครับ อืม สวยไหมเอ่ย สวยนะครับ
ขอเป็นมะพร้าวเลยครับ นะฮะ ครับ ให้ดูใกล้เลยครับผมนี่ครับ เป็นกองนะครับผม ตัวไม่ใช่น้อยเลยนะผมตัวยังใหญ่เลยนะ มีกิ่งไม้ทิ่มหลังอยู่นะครับผมเก็บต้องตัดนะครับ มีดบางนะ
แผ่น
หนึ่งแผ่นผ่านไปนะครับผม สวยนะ แผ่นที่หนึ่งครับดู ดุกดิกดุกดิก แผ่นต่อไปครับ <laughs> มีเกาะครับมีเกาะครับ <laughs> ติดจริงติดจริงครับ
ไป
ต้องทำเวลาด้วยนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้มันยังมึนๆอยู่นะครับผม
อืม
แผ่นที่สองครับ
จับใส่ถุงเลย
ขอเก็บใส่ถุงก่อนนะครับผม แผ่นที่สามครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แผ่นที่สามครับ ตัวหล่นไหม สี่แผ่นครับผม นี่ครับ
ไปครับ
ผ่านโทนผ่านโทนกินดิบเลยครับผม
ไปครับ
ครับผม เดี๋ยวไป อัปเดตกันอีกทีนะครับผม
นี่ครับเขาไม่ตายนะครับ นี่ครับ ยุบยิบยุบยิบเลยนะครับ อ่า คลิปนี้ต้องขอตัวลานะครับ ได้สี่แผ่นครับ อ่าผ่านเอสห้าอะไรนะอยากกินมั่งว่างั้นเถอะ
เกาะมือโอ้โห
มันตื่นแล้ว <laughs> ไปแล้วครับเพื่อนๆ เออขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ